ตอนนี้อยู่กับพ่อตุ๋ยนะครับผม ตัวนี้ขายไปเท่าไหร่นะวัวกระโดน
เก้าพันครับ
โอ้เก้าพัน
ครับ
ตัวเมียนะครับผมเก้าพัน
ตัวเมีย
ทำไมมันถึงดูได้สูงจัง
มันเนื้อดีไงฮะ
มันเนื้อดีใช่ไหม
มันอ้วนอ้วนอย่างนี้ขายได้แน่นอน
อ๋อครับผม อ้วนแบบนี้ขายได้แน่นอนอันนี้ขนาดตัวเล็กนิดเดียวนะ
ตัวเล็กนิดเดียว
ครับผมได้เก้าพันนะครับอ่า
โน่น ดูตัวใหญ่เบ้อเร่อเนาะได้แค่หมื่นสิบหมื่นพันสอง
ถ้าเป็นตัวใหญ่โครงนั้นใช่ไหม
ครับ
ที่ยืนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อันนั้นได้เท่าไหร่นะ
เป็น เป็นเล่มั่น
เป็นเล่มั่นได้เท่าไหร่นะ
หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย
หนึ่งหมื่น
หนึ่งพันสองร้อย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยนะครับอ่าตัวเบลเลอร์นะครับผมดูราคาแตกต่างกันขนาดนี้วัวผอมกับวัวอ้วนนะครับ วันนี้ถือว่าวัวเล็กๆนี่ขายดีไหมถามอีกคนหนึ่งเลย
ดีครับวัวเล็กขายดี
นี่ วัวเล็กวันนี้ขายดีนะครับผมยืนยันเลย
ครับวัวเล็กขายดีมากแต่วัวใหญ่ไม่ค่อยจะดี
ครับผม ครับ วัวใหญ่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
ครับ
ครับผมเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆปลาหน้าตัวนี้แหละไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับผมนี่ ตัวนี้ปิดไปเก้าพันนะครับ เออ ก็ถือว่าราคาดีอยู่นะครับผม ตัวน้อยๆเองนะครับเกือบหมื่นนะครับเนี่ยอ่า แต่ฝั่งนี้นะครับผมวัวโครง นี่ให้ดูฝั่งนี้ อ่า ราคาต่างกันแค่นิดเดียวนะครับผม วัวโครง ตัวอย่างใหญ่ครับ นี่ครับผมกับวัวกระโดนนะครับผมอ้วนๆ ได้เก้าพัน ก็ถือว่าดีเนาะพอเนาะ
ถือว่าดี
ครับถ้าเทียบกับนัดที่แล้วเป็นไงครับพ่อตุ๋ย
ถ้าพูดจริงๆนะทีแรกก็นัดนี้ คนซื้อไม่ค่อยดีวันนี้
วันนี้คนซื้อไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออ
ถ้าเทียบกับนัดที่แล้วใช่ไหม
ครับคนพ่อค้าน้อยมาก
พ่อค้าน้อยอ๋อครับผม
นัดที่แล้วพ่อค้าเยอะ
ครับ ส่วนตัวแล้วคิดว่าเพราะอะไรถึงหมายถึงพ่อค้าน้อยวันนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ
<laughs> ไม่ทราบสาเหตุ
แต่เวียดก็เข้ามาอยู่
เข้ามาอยู่
ครับผม โอเคขอบคุณพ่อตุ๋ยครับ
ครับผม
พ่อตุ๋ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผม อยู่ตลาดบ้านสวายนะครับผม ตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตลาดเปิดทุกวันจันทร์นะครับผม อ่า เพียงท่านเป็นคนรักวัวนะครับผมเราคือเพื่อนกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม อันนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับผม ท่านใดนะครับยังไม่ได้รับชม อี พี แรกนะครับผม เข้าไปรับชมได้เลยนะครับอ่านี่ครับ นี่นายฮ้อยมาส่งวัวขอบคุณครับนี่ แกมาส่งวัวนะครับ จาก อี พี ที่แล้วนะครับผมเขาบอกว่า วัวรอยเล็กๆนะครับผมขายดีมากครับผมวันนี้ เดี๋ยวจะพามาดูว่า จริงหรือไม่จริง นี่ แต่ดูไปน่าจะจริงแล้วแหละครับผม ดูครับ มีแต่รุ่นน้อยๆเลยนะครับผม เดี๋ยวพาลงไปดูครับ ฝั่งนี้จะเป็นโซนของเพชรบุรีนะครับผมประจวบ ศรีสะเกษอ่า พาดูตั้งแต่คอกแรกเลย โอ้โห ป๋า อันนี้มาส่งเขาใช่ไหม
ไม่ไม่โน้นไปที่โน้น
อ๋อจะเอาเข้าไปนู่น
นะครับ
อ๋อ
อันนี้เอา ต้องกับตาเนี่ย
ราคาเท่าไหร่ตัวนี้
ตอนนี้ราคาสองหมื่น
สองหมื่นกว่าอ่า
สองหมื่น
อ๋อปิดแล้วใช่ไหม
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง
อ๋อสองหมื่นสี่สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่ สรุปสองหมื่นสี่ใช่ไหม
ครับผม
<laughs> ตัวนี้สองหมื่นสี่อันนี้ขายไม่ให้ใครครับฝั่งนี้
เทวคนบนบอส
คนอุบลอ๋อเอาไปอุบลนะครับตัวนี้ ป๋าเป็นคนที่ไหนหน่อย
ศรีสะเกษ
อ๋อเป็นคนศรีสะเกษอ่าโอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวมาดูหน่อยครับผม เริ่มจากคอกแรกเลยนะครับฝั่งนู้นนะครับ จะให้ดูนะครับผมว่าวันนี้ ตลาดต้องการวัวแบบไหนนะครับ อืม ดูเลย นี่ครับ ฝั่งนี้เป็นป่าแหลมนะครับผม ป่าแหลมเพชรบุรีนะครับ นี่ ขอเข้าไปดูหน่อยนะครับรอยวัว <laughs> ครับขอบคุณมากครับ นี่ครับ เอาแต่ตัวผู้นะครับผม อ่าบามั่นด้วย เอาแต่บามั่นป่ะครับ
ครับผมเอาแต่บราห์มัน
โอ้โหเน้นแต่บามั่นนะครับอันนี้เอาไปขุนต่อใช่ไหมครับเสี่ย
ใช่ครับ
นี่ครับ นี่ เอาไปขุนต่อนะครับ สามร้อยโลอัพครับ รุ่นนี้ อืม วัวแก่แล้วนะครับผม อ่า ครับผมวัวรุ่นสองปีกว่าครับพร้อมขุนแล้ว อายุได้แล้ว นี่ครับ วันนี้ต้องการกี่ตัวครับ
ต้องการประมาณสี่สิบพี่
สี่สิบตัวครับผม
ครับถึงมันจะเต็มรถ
ขอบคุณมากครับ นี่วันนี้ต้องการสี่สิบตัวนะครับป๋าแหลมนะครับผม อ่า เน้นเป็นวัวบาร์มันนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสักสามร้อยอัพแล้วครับผมนี่นี่แต่ละตัว อ่านี่ครับ วัวสองปีกว่า เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้นะครับ โอ้นี่ครับผม เบอร์สามอันนี้เป็นของคอกเบอร์สามนะครับ อืม รุ่นน้อยๆเองนะครับผมนี่คอกเบอร์สาม มีทั้งชาโรเล่และบาร์มันครับ โอ้โห มีตั้งแต่ไซส์น้อยๆเลยนะครับผมนี่ หลักร้อยกิโลนะครับ อ่า หลักร้อยกิโลถึงสามร้อยกิโลครับผมในคอกนี้นะครับ รุ่นน้อยๆจริงๆนี่ วัวโครงวัวโครงครับ เอาไปขุนต่อครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นตัวผู้เหมือนกันนะครับ อืม อ่าได้หมดครับผมบาร์มันชาโรเล่ ลืมบอกว่าฝั่งนี้เป็นของประจวบนะครับผมไปประจวบอ่า เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อย เป้เพชรบุรีเป้เพชรบุรี อ่า ไปเพชรบุรีครับ รุ่นน้อยอีกแล้วนะครับผมตัวผู้ บามันชาโลเล่ได้หมด อ่า พอมาส่งวัวบ่ อ่ามาส่งวัวหมานไหมวันนี้
ไม่ผ่าน
<laughs> ขาดอยู่ใช่ไหมวันนี้ขาดพันห้า
ขาดกัน
โอเคมาจากไหนครับเนี่ย
คู่ขัน
อ๋อมาจากคูขันขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่ ขาดทุนไปแล้วพันห้าพ่อบอก <laughs> นี่ครับ ฝั่งนี้เป็นป่าเบิ้มครับผม ป่าเบิ้มเพชรบุรี นี่ โอ้โหวัวน้อยๆเลยครับผม วัวน้อยๆก็มี นู่น เห็นไหมครับตัวเล็กๆเลยก็มีครับผมฝั่งนู้น อ่า ตั้งแต่หลักสิบกิโลขึ้นเลยครับมันฝั่งนู้นนะ โหน้อยๆเลย แปลว่าเอาทุกรอยจริงๆโอ้โหอย่างที่เขาว่าเลยครับผมวันนี้วัวเล็กขายดี อ่า วัวเล็กขายดีวัวเล็กขายดี โอเคครับ เต็มที่ก็สามร้อยโลอ่ะ นี่ครับ อ่า วัวลงวัวเล่บามันไทยกระดงไทยกระโดนได้หมดครับคอกนี้ ถ้าสังเกตนะครับผมฝั่งนู้นครับนู่นนู่นนู่น ตัวเล็กเลยครับผมน้อยๆเลย อืม ครับผม โอเค ไปดูคอกต่อไปนะครับ ดูฝั่งนี้ครับ ป๋าเสียไอตัวเล็กนู่นเท่าไหร่ ตัวเล็กเลยอะตัวน้อยๆเลย <laughs> อยากรู้ราคาไอตัวน้อยนั้นเหลือเกินครับ ว่าแกซื้อมาเท่าไหร่นะครับผม นู่นนู่น มันส่องยากครับผม
ลองลองเดินไปถามคนเสื้อลาย
นู่น อ่าตัวน้อยนิดเลยนะครับ โอ้โห เยอะมาก เดี๋ยวพาไปดูคนหมวกลาย เจ้าสัว ผมอยากรู้ตัวน้อยนั้นเท่าไหร่
คนซื้อไปอยู่
คนซื้อไม่อยู่ใช่ไหม <laughs> นี่อยากรู้เหลือเกินโอเคขอบคุณครับ
โอ้ย
เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้หน่อย อันนี้เป็น ยุคเพชรบุรีนะครับอ่ายังได้ไม่เยอะเลย วัวก็รอยเล็กๆเหมือนกันนะครับยุคเพชรบุรี โอ้โหคลองนี้เต็มแล้ว นี่ครับ ฝั่งนี้ก็ไปไหนครับป๋า ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมมาส่งวัว โอ้โห เสีย คลองนี้ก็ไปไหน ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม
ไม่รู้ครับ
อ๋อไม่รู้เหมือนกันนะครับผมต้องขออภัยนะครับน่าจะไปเพชรบุรีใช่ไหม อ๋อ น่าจะไปเพชรบุรีแหละครับผม อ่าฝั่งนี้ รุ่นน้อยๆเหมือนกันนะครับผม ร้อยโลบวกครับ อ่าเต็มที่ก็สามร้อยโล บามันชาวเล่ได้หมด เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อย โอ้โห เสียครับคอกนี้ไปไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม นี่ครับ เออ อย่างที่เขาว่าเลย วันนี้รุ่นน้อยขายดีครับ อ่า จากโซนนี้นะครับผม ไปถึงด้านนู้นเลยนะครับ หลายร้อยตัวเหมือนกันนะครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ ถ้าระบายวัวได้แบบนี้นะครับผม ราคาก็ขึ้นแน่นอนนะครับผม ราคาต้องขึ้นแน่นอนนะครับ อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่หน่อย อ่า ฝั่งนี้น่าจะไปศรีสะเกษครับ ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ คอกนี้จะเป็นวัวตัวเมีย อ่าวัวตัวเมียครับ อ่าตัวเมียล้วนๆเลย จุ๋มหมวยอ่า เอาแต่ตัวเมียจริงๆครับ เอ โอเค เดี๋ยวพาไปดูอีกข้องหนึ่งฝั่งนู้น นี่ครับผม ฝั่งนี้ตัวผู้ คอกฝั่งนู้นได้ตัวเดียวครับผมตัวเมีย อ่า ฝั่งนี้จะใหญ่หน่อยนะครับผม สามร้อยโลบวกครับ อืมนี่ครับ โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม อ่า ราคาวัวต้องขึ้นแน่นอนครับผมอดใจนิดนึง โอเค ขอบคุณมากครับ